KidSanook สนุกคิด
สูตรคูณแม่แปด แปดหนึ่งแปด
แปดหนึ่งแปด
แปดสองสิบหก
แปดสองสิบหก
แปดสามยี่สิบสี่
แปดสามยี่สิบสี่
แปดสี่สามสิบสอง
แปดสี่สามสิบสอง
แปดห้าสี่สิบ
แปดห้าสี่สิบ
แปดหกสี่สิบแปด
แปดหกสี่สิบแปด
แปดเจ็ดห้าสิบหก
แปดเจ็ดห้าสิบหก
แปดแปดหกสิบสี่
แปดแปดหกสิบสี่
แปดเก้าเจ็ดสิบสอง
แปดเก้าเจ็ดสิบสอง
แปดสิบเป็นเจ็ด แปดสิบเป็นแปดสิบ
แปดสิบเป็นแปดสิบ
แปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปด
แปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปด
แปดสิบสองเป็นเก้าสิบหก
แปดสิบสองเป็นเก้าสิบหก
สูตรคูณแม่เก้า เก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้า
เก้าสองสิบแปด
เก้าสองสิบแปด
เก้าสามยี่สิบเจ็ด
เก้าสามยี่สิบเจ็ด
เก้าสี่สามสิบหก
เก้าสี่สามสิบหก
เก้าห้าสี่สิบห้า
เก้าห้าสี่สิบห้า
เก้าหกห้าสิบสี่
เก้าหกห้าสิบสี่
เก้าเจ็ดหกสิบสาม
เก้าเจ็ดหกสิบสาม
เก้าแปดเจ็ดสิบสอง
เก้าแปดเจ็ดสิบสอง
เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด
เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด
เก้าสิบเป็นเก้าสิบ
เก้าสิบเป็นเก้าสิบ
เก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้า
เก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด
เก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปดกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ.